สวัสดีค่ะ มาตามเคยค่ะ ตุ๊กตามื้อนี้ เอ๊ะ สิพามากินอาหารว่างบ่นี่ บ่แม่นค่ะ มื้อนี้มีเมนูพิเศษ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าเป็นหยังกันค่ะ เริ่มด้วยการจัดผัก ก็มาค่อยจัดแต่งผักกันก่อนเนาะค่ะ ผักที่จัดก็เป็นผักลวก ผักลวกก็จะมีผักบุ้ง กะหล่ำปลี ผักก้านจองค่ะ แต่งจานกันนิดหน่อยค่ะ เอาผักให้สวยงามก่อน ต่อไปเป็น เอา ขนมจีนค่ะ อันนี้ก้อนบักใหญ่หนึ่งเด้ เป็นขนมจีนเส้นสดค่ะ เส้นสดแบบที่เพิ่นบีบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้เส้นนุ่มๆ แล้วก็เส้นน้อยๆพร้อม แบบถูกใจเลย ที่โชว์สองอย่างนี่คือมีน้ำจิ้มค่ะ มีสองอย่างเป็นน้ำแจ่ว อันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำแจ่วเด้อค่ะ สิเป็นน้ำแจ่วพริกเผ็ด ความเผ็ดนี่เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ มักเผ็ดส่ำใดหรือสิเทเบิดถุงก็ได้ เผ็ดสุดๆ แต่เนี่ยลองเบิ่งก่อนค่ะ สั่งเทื่อแรก อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ ในน้ำซุปเพิ่นสิเป็นซุปน้ำขิง มีกระเทียมกับขิงซอย อันนี้เป็นปลากรอบ มีฮอดปลากรอบใส่พร้อมเลยค่ะเนี่ย แล้วก็ถั่วลิสง เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เรียกว่าเมนูขนมจีนเส้นสด น้ำแจ่วผักลวก อันนี้สั่งกินครั้งแรกเด้อค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าติดอกติดใจเลยค่ะ มีสั่งต่อไปแน่นอนแบบนี้ อ่ะ มาโซยกันเลยว่าจะแซ่บจริงหรือเปล่า เส้นก็สิแบบนุ่มๆ เส้นน้อยๆ นุ่มๆ เลยค่ะ กินกับผักลวกนี่แซ่บเลย สำหรับครั้งแรกถือว่าแบบ ไผที่เบื่อน้ำกะทิเครื่องแกงอิหยังซี้เนาะค่ะ ลองมากินแบบนี้เบิ่ง เป็นแจ่วง่ายๆ แล้วก็มีขิงพร้อม มีผักลวก ขิงนี่คือแบบก็ซ่อยให้ท้องเฮาแบบลดกรด มีประโยชน์คือกันนะค่ะ เนี่ย กินกับผักลวกนี่คือแบบอย่างแซ่บเลย ซูดได้เต็มที่ อันนี้รู้สึกว่ารสชาติสิแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าไผมักแบบให้รสชาติจัดจ้านก็เทน้ำแจ่วเพิ่นเบิดถุงเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็สิได้ความเผ็ดแซ่บสะใจ แต่ว่าเฮากินความเผ็ดระดับอนุบาลนะคะ ก็ต้องเริ่มต้นที่ตักมาซิมเบิ่งก่อน ลองเบิ่งก่อนนะคะว่ามันสิเผ็ดส่ำใด แต่ว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ขอลองเติมความเผ็ดอีกสักหน่อยเบิ่ง มันสิเผ็ดหลายปานใดนะคะ ก็เติมได้บ่หลายดอก อันที่จริงก็ใส่ได้นิดนึงอะค่ะ ลองใส่เบิ่ง พุ้นเด้ เพิ่นอยากโชว์ว่ากินเผ็ดได้ ซิมค่ะ น้ำซุป น้ำซุปคือดีมากค่ะ รสกลมกล่อมของเพิ่นหอม หอมขิงซอย หอมกระเทียมอะนะคะ ถูกใจอย่างแฮงล่ะไป ขนมจีนเนี่ย ชุดหนึ่งเพิ่นก็ขนมจีนอย่างหลายเลยเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาก็สามารถกินได้เบิด เพราะว่ามันแซ่บ แซ่บอีหลี กินแกล้มกับผักก็จะมี สูตรนี้เป็นสูตรสั่งจากร้านของขนมจีนเส้นสดเมืองเลยนะคะ เป็นสูตรที่ส้มตำที่เคยกินน่ะนะคะ ที่ตำป่าเส้นสดเมืองเลย ก็คือเพิ่นมีสูตรน้ำยาที่เป็นน้ำแจ่วแบบนี้คือกันนะคะ ก็เลยลองสั่งอย่างอื่นเพิ่นมากินเบิ่ง ก็ถือว่าสำหรับขนมจีนนี่แซ่บถูกใจเลย เดี๋ยวก็จะลองสั่งเมนูอื่นๆมาซิมเบิ่งอีกคือกันค่ะ แต่ว่าหลายอย่างที่ลองสั่งมากินนี่ก็ถือว่าแซ่บถูกใจอยู่ เพราะว่าเราสามารถเลือกรสชาติ เลือกความเผ็ดได้เอง สำหรับไผที่มักเผ็ดกว่านี้ ใส่น้ำแจ่วเพิ่นเบิดถุงแล้วยังบ่เผ็ด บ่ถูกใจ ผู้กินเผ็ดได้นะคะ ก็เติมพริกป่นได้ ก็สิได้ความเผ็ดเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ แต่เฮานี่ระดับอนุบาลก็ส่ำนี้ถือว่าเผ็ดแซ่บ แซ่บถูกใจแล้ว น้ำซุปเพิ่นน่ะก็สิมีความหวานกลมกล่อมอะนะค่ะ มีความหอมหวานกลมกล่อม พอใส่กับน้ำแจ่วก็ถือว่าถูกใจเลย อันนี้พอดีมีกระเจี๊ยบอะนะค่ะ กระเจี๊ยบลวกไว้ ก็เลยเอามากินกับ ก็ถือว่าเข้าทางกันน่ะ เพราะว่าเป็นผักลวกคือกันน่ะค่ะ ขนาดมาพากย์ตอนนี้มาเบิ่งก็ยังกลืนน้ำลายนำเด้เดี๋ยวนี้ บ่มุมสิได้สั่งกินอีกคือใดดอกค่ะ เนี่ย ผักก้านจองก็หวานๆ เพิ่นลวกมาแบบพอดีนะคะ สั่งก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะคะว่าอยากแยกผัก เพิ่มอะไรหรือลดอะไรก็ลองถามเพิ่นเบิ่ง โอ้ย ทางหม่องอื่นเป็นใดเนาะค่ะ มื้อนี้รู้สึกว่าสิฟ้าฮ้องมืดครึ้มมาแล้วค่ะ ฝนกำลังสิตก คือสิออกไปไสบ่ได้อีกคือเก่า สั่งของกินก็สิยากอีกแล้วค่ะบัดนี้ ฝนตก รถเพิ่นก็สิตนผู้ส่งของส่งข้าวอะนะคะ สิตนไรเดอร์เพิ่น เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิได้ลองหาอิหยังแปลกๆ มากินเบิ่งนะคะ แต่สำหรับเมนูวันนี้คือขนมจีนเส้นสดน้ำแจ่ว นี่คือถือว่าเด็ด เด็ดมาก ถูกใจสำหรับตุ๊กตาที่แบบบ่ค่อยมักเครื่องแกงเท่าใดนะคะ มักแบบน้ำยาแบบใสๆ จั่งซี้แหละ ถูกใจเลย เฮาบ่ต้องมีกะทิ บ่ต้องอันนี้ เพราะว่าตอนนี้เฮามีปัญหาเรื่องท้องอืดอยู่นะคะ กินกะทิก็ท้องอืด ก็กินแบบนี้แหละ ง่ายๆ ย่อยง่ายดีค่ะ โอ้ย ฝนกำลังสิตกบาดนี้ เอ้า กินข้าวปุ้นแซ่บๆ ไป หาร้านกินเส้นสด เส้นสดแถวที่พักนี่ก็หายากอยู่ค่ะ แต่บ่แม่นว่าก็บ่มี แต่ก็มีอยู่ แต่ว่ามันก็อยู่ไกลแหมค่ะ ค่าส่งก็สูงพอสมควร เพราะว่าอยู่ไกล แต่ว่าก็พอดีมาพ้อร้านนี้ล่ะค่ะ ก็ขอแนะนำเลยผู้ใดที่อยากลองซิมเบิ่งว่าน้ำแจ่วเพิ่นเป็นจั่งใด รสชาติเพิ่นเป็นจั่งใด กินกับเส้นสดผักลวกนี่คือแบบ คือว่าแซ่บ มันแซ่บแบบใด ลองสั่งเบิ่งได้ค่ะ เติมความเผ็ดได้ตามใจชอบพร้อม อันนี้คือพยายามกินให้สุภาพเรียบร้อยที่สุดเลยเด้อค่ะนี่ อีกอย่างของตัวที่เพิ่มความแซ่บก็คือตัวปลากรอบอะนะค่ะ กินกับปลากรอบมันก็ได้กลิ่นปลาหวานๆ อีก แล้วก็มีถั่วลิสง มันก็ให้รสชาติ เพิ่มรสชาติเข้ามาอีกอะนะค่ะ ถือว่าครบเครื่องอะ เป็นครั้งแรกสำหรับการกินข้าวปุ้นแบบนี้อะนะคะ โอ้ย แค่ถ้าบ่มีปลากรอบกับอันถั่วลิสงก็ถือว่าแซ่บแล้วเด้อค่ะ แต่พอมีเพิ่มเข้ามาก็คือแบบ เพิ่นก็บ่ได้ให้มาหลาย ให้มาแบบ ตอนแรกรู้สึกว่า คือให้มาน้อยแท้ แต่ความหมายก็คือ มันก็พอดีกับเซตนี้แล้วนะคะ แต่ถ้าใส่หลายกว่านี้มันก็จะเลี่ยน ก็จะนู่นนี่นั่น แต่ก็ถือว่าส่ำนี้พอดีแล้ว เบิดพอดีกันนะคะ อันนี้ พยายามกินคำน้อยๆ เลยเด้อค่ะ แต่ว่ารู้สึกมักผักก้านจองหลายละบาดนี้ กินแล้วมันหวาน หวานๆ กินง่ายค่ะ อันนี้ก็สิซดให้เบิ่งว่าสำหรับปลากรอบแล้วก็ถั่วลิสงที่มีให้เข้ามานะค่ะ มากิน มาโรยหน้าแล้วก็กินไปนำ ก็ถือว่าเพิ่มรสชาติ ก็ได้ความกรุบกรอบ กินข้าวปุ้นไปนำ ก็ได้ความกรุบกรอบไปนำนะคะ อันนี้เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ที่เพิ่งเคยได้กินอีหลี แล้วก็แซ่บถูกใจ เนี่ยค่ะ ปลากรอบตัวใหญ่ๆ ขนาดโรยลงไปแล้วโดนน้ำแล้วยังกรอบอยู่เลยนะคะเนี่ย คิดว่าเหลียวเบิ่งแล้วมันคือจั่งสิเฮ็ดง่าย คันแม่นลองเฮ็ดก็อาจสิบ่ได้รสชาติคือเพิ่นดอกนะค่ะ มันดูง่ายๆ ใสๆ ง่ายๆ แต่ความอร่อยไม่ได้ใสอย่างนี้เลย คืออร่อยถูกใจมาก สำหรับการสั่งครั้งแรกและกินครั้งแรกถูกใจ มีสั่งครั้งต่อไปแน่นอนค่ะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ